มาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะ เรื่องของตู้กดน้ำดื่มหยอดเหรียญ ล่าสุดมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคได้ไปสำรวจที่ตั้งตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญ ซึ่งพบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีสารปนเปื้อนและไม่ปลอดภัย คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยท่านผู้ชม อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนั้นมีความปลอดภัย สัดส่วนนี้ต่างกันเยอะมาก เดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดค่ะ มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคในฐานะหน่วยงานประจำจังหวัดกรุงเทพมหานครได้ลงไปพื้นที่นะคะสำรวจสถานที่ตั้งตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ตู้ ตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาจนถึงปัจจุบันค่ะ ปรากฏว่าตลอด หนึ่ง ปีก็ยังพบปัญหาเดิม ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของผู้บริโภคมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยยังพบปัญหาน้ำดื่มที่ไม่ปลอดภัย มีสิ่งปนเปื้อน อีกทั้งยังมีเรื่องน่าตกใจค่ะท่านผู้ชมคะ เมื่อรู้ว่าตู้กดน้ำหยอดเหรียญทั่วกรุงเทพจาก หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ตู้ที่สำรวจกันนั้นได้รับการอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตู้เท่านั้นเองนะคะ คือมันเทียบเท่าเพียงร้อยละสิบอะค่ะ ซึ่งถือว่าไม่เป็นไปตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข เพราะเป็นกิจการที่ไม่ปลอดภัย นอกจากนี้ยังเจอปัญหาไม่มีฉลากที่ระบุเรื่องการควบคุมคุณภาพการเปลี่ยนไส้กรองน้ำอีกจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ ตู้ ตรงนี้คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสอง และไม่มีการแสดงรายงานการตรวจคุณภาพน้ำจำนวน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง ตู้ ร้อยละ เก้าสิบเอ็ด เลยนะคะ นางนฤมลเมฆบริสุทธิ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายพิทักษ์สิทธิผู้บริโภค มูลนิธิเพื่อผู้บริโภค ก็บอกว่าจากผลการสำรวจข้างต้น อันนี้เป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ของปัญหาตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญที่ไม่ปลอดภัยต่อสุขภาพของผู้บริโภคค่ะ สาเหตุส่วนใหญ่เป็นเพราะว่าเจ้าของสถานที่ซึ่งติดตั้งตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญไม่ทราบนะคะว่าต้องมีการขออนุญาต หรือบางแห่งก็เป็นเพียงผู้ให้เช่าพื้นที่เท่านั้นเอง รวมไปถึงบางกรณี เจ้าของสถานที่ซื้อตู้ต่อกันมาอีกทีค่ะ แล้วก็ไม่มีทั้งใบอนุญาตและการทำความสะอาด โดยเข้าใจว่าบริษัทที่ติดตั้งตู้นั้นจะมาทำความสะอาดให้ แต่ว่าที่สำคัญก็คือผู้ประกอบการได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมการประกอบกิจการตู้หยอดเหรียญเหลือแค่ ห้าร้อย บาท จากเดิมสูงถึง สองพัน บาทต่อตู้นะคะ อีกประเด็นที่สำคัญก็คือการที่เจ้าหน้าที่รัฐเองก็ไม่เคยตรวจสอบทางตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญที่เป็นทางเลือกของผู้บริโภคในการซื้อน้ำดื่มราคาถูก ซึ่งหากว่าไม่ปลอดภัยก็จะส่งผลต่อสุขภาพของประชาชนในวงกว้าง ดังนั้นระยะเวลาหนึ่งปีกับการติดตามตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญอันตราย จึงถือโอกาสนี้ค่ะ ประกาศเปิดศึก กับธุรกิจตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญอันตราย เพื่อเดินหน้าหามาตรการป้องกันสุขภาพของผู้บริโภค กำหนดเริ่มเปิดแผนปฏิบัติการอีกครั้งก็คือต้นเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ โดยเครือข่ายองค์กรผู้บริโภค วางแผนปฏิบัติการสำรวจซ้ำจุดติดตั้งตู้น้ำดื่มที่เดิมค่ะ รวมไปถึงติดตามความคืบหน้าที่นางสาวกฤชนุชแสงแถลง ผู้อำนวยการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค ได้เข้าพบกับนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เพื่อขอให้เร่งแก้ไขปัญหานี้นะคะ ซึ่งรับทราบว่าได้สั่งการไปยัง ห้าสิบ เขต ได้ลงพื้นที่ไปสำรวจตรวจสอบตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญ ว่าเหตุใดเนี่ยมันยังมีปัญหาเช่นเดิมอยู่ โดยมีข้อเสนอแนะก็คือขอให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ออกมาตรการควบคุมธุรกิจตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญเป็นการเฉพาะ โดยเร่งตรวจสอบตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญที่ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐาน ออกข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร ควบคุมการประกอบกิจการตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญเป็นการเฉพาะ และขอเสนอให้หน่วยงานของรัฐนั้นร่วมมือกับองค์กรเครือข่ายผู้บริโภคในพื้นที่ ขยายผลการตรวจสอบตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญด้วยค่ะ